ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ผู้ขอรับการประเมิน นางการพิชาพรหมพิมพ์ ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านหนองนกเขียน ตำบลบ้านค้อ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สถาบันราชภัฏอุดรธานี สาขาการศึกษาปฐมวัย ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงานเป็นไปตามที่กฟสกำหนด หนึ่งจุดหนึ่ง ชั่วโมงสอนตามตารางสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่งจุดสอง งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่งจุดสาม งานพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่งจุดสี่ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและการพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานตัวชี้วัด หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักสูตรสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามหลักสูตร สมรรถนะและตัวชี้วัดที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด เพื่อนำไปจัดทำแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ ส่งผลต่อสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามแผนการจัดประสบการณ์ หนึ่งจุดสาม การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้เทคนิคการสอนแบบ Active Learning ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิด ค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง ส่งผลให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ สร้างและการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลการเรียนรู้จากสื่อการสอนโดยใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสร้างเครื่องมือวัดประเมินผลการเรียนรู้ ตามมาตรฐานตัวชี้วัดตรงตามหลักสูตร ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ตามมาตรฐานตัวชี้วัด และหลักสูตร ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ตามเป้าประสงค์ของสถานศึกษา หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อหาแนวทางในการแก้ไข และจัดการวิจัยในชั้นเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการแก้ไขปัญหา โดยกระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้ หนึ่งจุดเจ็ด บรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียนให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนการสอน เช่น ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดห้องเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสนใจ ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน ตลอดจนช่วยสร้างเสริมความมีระเบียบวินัยให้แก่ผู้เรียน หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดกิจกรรมที่พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมพบครูประจำชั้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีต่อตนเอง ต่อครูและชุมชน ตามที่สถานศึกษากำหนด องค์ประกอบที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และเอกสารประจำชั้น แบบประเมินพัฒนาการต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนมีระบบข้อมูลสารสนเทศ สะดวกต่อการใช้งาน มีประสิทธิภาพ และสามารถนำข้อมูลมาใช้ได้ครบถ้วน เป็นระบบและรายบุคคล สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าดำเนินการออกเยี่ยมบ้านผู้เรียนเป็นรายบุคคล ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และได้บันทึกผลสรุปการเยี่ยมบ้าน และบันทึกข้อมูลระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน นรศูนย์หนึ่ง เพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนและได้รับการช่วยเหลือในทุกๆด้าน สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าดำเนินการปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าสายอนุบาลจัดทำเอกสารบัญชีและการเงิน โครงการต่างๆของโรงเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมประชุมผู้ปกครอง เพื่อให้ทราบข้อมูลต่างๆของโรงเรียน มีกลุ่มเครือข่ายของผู้ปกครอง ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับความช่วยเหลือจากผู้ปกครอง หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง และมีระบบข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการดูแล จัดหาทุนการศึกษา ทำให้ผู้เรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีผลการประเมินพัฒนาที่สูงขึ้น องค์ประกอบที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ส สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเอง โดยการเข้าร่วมอบรม ประชุมเชิงปฏิบัติการตามสาระวิชา ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเหมาะสมตามความแตกต่างระหว่างบุคคล และมีผลการประเมินพัฒนาการที่สูงขึ้น สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมกลุ่ม เพื่อพัฒนางานด้านวิชาชีพ และนำความรู้ที่ได้มาสร้างสื่อนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาให้แก่ผู้เรียน สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาปรับใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน พัฒนาคุณภาพผู้เรียน และพัฒนานวัตกรรม เพื่อจัดการเรียนการสอนให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนาที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยใช้กิจกรรมฉีกตัดปะกระดาษ ระดับชั้นอนุบาลสาม หนึ่ง สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ เด็กระดับปฐมวัยชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนบางส่วน มีพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กไม่แข็งแรงเท่าที่ควร อีกทั้งยังขาดสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆ คุณครูผู้สอนจึงมองเห็นปัญหา และหาวิธีการแก้ไขโดยใช้กิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็ก ที่มีหลากหลายเช่น การพับกระดาษ ร้อยลูกปัด ขีดเขียนอิสระ ทั้งนี้คุณครูเลือกกิจกรรมฉีกตัดปะกระดาษ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัยได้เป็นอย่างดี สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ข้าพเจ้าได้ศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ตามมาตรฐานคุณลักษณะและตัวชี้วัด โดยใช้กิจกรรมสร้างสรรค์ระดับชั้นอนุบาลสาม ให้นักเรียนฉีกตัดปะกระดาษได้ในรูปแบบที่หลากหลาย จัดทำสื่อกิจกรรมสร้างสรรค์ สอดคล้องกับแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่กำหนดไว้ นำสื่อไปทดลองใช้ และนำผลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาให้มีความน่าสนใจ เข้าใจง่าย และนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง บันทึกข้อมูลในระบบสารสนเทศ ผลสัมฤทธิ์ เพื่อประเมินพัฒนาการเรียนรู้ และนำข้อมูลที่ได้พัฒนาผลการเรียนรู้ให้ผู้เรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง สามจุดหนึ่ง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ เด็กระดับชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนบ้านหนองนกเขียน ร้อยละ แปดสิบ มีผลการพัฒนาด้านกล้ามเนื้อมือมัดเล็กดีขึ้น สามจุดสอง ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ เด็กระดับชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนบ้านหนองนกเขียน สามารถพัฒนาด้านร่างกาย ในส่วนการใช้กล้ามเนื้อมือ การคิดรวบยอด การตัดสินใจ และการแก้ปัญหา มีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ ตรงตามมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ และตัวบ่งชี้ในหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลที่ได้รับ หนึ่ง ผู้กำกับลูกเสือดีเด่น ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา โนนสังหนึ่ง สอง ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมปั้นดินน้ำมัน ระดับปฐมวัย ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา โนนสังหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่สี่ กิจกรรมปั้นดินน้ำมัน ระดับปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่เจ็ดสิบ สี่ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรมนูนต่ำ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาโนนสังหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรมนูนต่ำ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่เจ็ดสิบ หก ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมฉีกตัดปะระดับปฐมวัย ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา โนนสังหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ด ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย แห่งประเทศไทย ระดับปฐมวัยรอบที่สอง ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชม ผลการนำเสนองาน การประเมินและพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของข้าพเจ้า นางการพิชาพรหมพิมพ์ ครูโรงเรียนบ้านหนองนกเขียน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ